มาแล้วครับรถท้องถิ่นในที่ 407 จาก นครสวรรค์ไปทางเชียงใหม่เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับสำหรับรถด่วนพิเศษ 14 โอ้แบบพ่วงยาวนะทุกคนยาวจริงๆ 17-18 ตู้อ่ะ คิดดู ก็ใครที่จะรอถ่ายรถด่วน 14 ก็ มองกับพี่นัทได้นะพี่นัทเดี๋ยวถ่ายให้นะครับมาบอกกับพี่นัทได้ ถ้าเกิดว่าพี่นัทก็ไม่ว่างก็ไม่ต้องถ่ายก็แล้วแต่พี่นัทนะครับมาแล้วแต่ <coughs> มาแล้วครับรถท้องถิ่น 407 <coughs> ก็เมื่อคืน14พ่วงไอ้นั้นมาไอ้รถอะไรวะ รถไอ้พบซ้ำมั้งรถซ้ำมั้งประมาณนี้ รถมันจะสีแดงอ่ะ <coughs>
โปรดทราบผู้โดยสารมีความประสงค์จะเดินทางไปกับรถธรรมดาที่ล่องขบวนที่ 212 รับส่งผู้โดยสารตะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพ มีตั๋วใช้ในการสารแล้วเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านรอการโดยสารชานชาลาที่ 1 ครับ
ถ้าว่าจะไปถึงดอนเมืองประมาณไม่ก็6 โมงกว่าๆไม่ก็7 โมงเช้านะครับ รถด่วนพิเศษที่14นะครับ รถเร็ว108เพิ่งไปถึงกรุงเทพอาทิตย์วันเยี่ยมร้านครับแต่มีรถล่าช้านะครับช้าประมาณ40 นาที เพราะว่าวาวทางตั้งแต่ต้นทาง
ที่นี่หาดบางมูลนากที่สายบางมูลนากผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงหาดบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถต้นนะครับขบวนรถที่จอดชานชาลาที่2รถท้องถิ่นเที่ยวขึ้นขบวนที่ 407 รับส่งผู้โดยสารสถานีนครสวรรค์ปลายทางสายเชียงใหม่ มีตั๋วใช้ในการสารแล้วขึ้นจากสถานที่หน้าขบวนรถ500ได้ครับ
108ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ประมาณ 5:10 น.ช้ามา40 นาที สำหรับรถด่วนพิเศษอีสาน26ตามเวลา1รถด่วน52ก็ช้ามาแค่18 นาทีนะครับถึงเวลา 5:28 น.ครับ ประมาณนี้ วันนี้รถชานเมืองในที่339ก็ออกจากสถานีสามเสนแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้รถด่วนพิเศษอุตราวิถี10ช้าประมาณ39 นาทีก็ได้รถเร็ว111 140รถของอุบลกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะ เนี่ย ส่วนทางการกับขบวน10และขบวนรถเร็วเลขที่140ส่วนทาง อืม อืมอืม
ที่นี่หาดบางมูลนากที่หาดบางมูลนากผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงหาดบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสามารถของท่านนำออกจากขบวนรถด้วยนะครับขบวนรถที่จอดชานชาลาที่1ธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่212รับส่งผู้โดยสารหาดตะพานหินปลายทางสถานีกรุงเทพ มีตั๋วใช้ในการสารแล้วขึ้นสถานที่นั่งขบวนรถให้หมอยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ว่าหาดบางมูลนากไปส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกลางชุมแสงคลองปรากฏขนาดไปครับ